เราขอได้แล้วอ้าวก็ยังไม่มาใช่ไหม
อืม
พอไม่มีเงินอีกก็ขออีกก็มาอีกอ่าเราเราทีนี้เรารู้สึกละอายแก่ใจอ่ะ <laughs> เราต้องมาแล้วเพราะว่าได้ได้บ่อยอ่ะปู่บอกว่า ปู่นะว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เอ้าไปเลย
อ่า อืม
ก็มาเลย ก็
ได้ถูก
ซื้อตัวไหนก็ถูก <laughs> บางทีก็ให้ฝันเนี่ยก่อนที่จะมานี่ก็ เหมือนกับฝันว่าไปเก็บแอปเปิลลูกหนึ่งใช่ไหมในวัดแล้วก็แฟนนะก็ขับรถวนไปวนมาทะเบียนเลขเจ็ดศูนย์หก ก็ซื้อศูนย์หกไปตัวละสามร้อยก็ได้
ว้าว โอ้โห
ก็เคยร่วมบุญกับคุณหมอหนึ่งเกตกนกมาใช่ไหม หมอหนึ่งเกตกนกก็เอารูปให้ดูว่าปู่อนันตนาคราชอย่างเงี้ย เขามีโชคมีลาภเราก็ไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยจะมาหาปู่นะเราก็ได้หนึ่งรอบสองรอบสามรอบก็ยังไม่มาสักที
อืม
นี่แล้วก็ขอท่านอีกว่าปู่ช่วยลูกด้วยนะลูกจะกลับบ้านไม่มีตังค์อะไรเงี้ยญาติพี่น้องเยอะหลายคนลูกขอโชคด้วยนะปู่นะไม่มีเงินแล้วนะ
อืม อืม
ก็ได้มา ก็เลยก็เลยได้หลายรอบแล้วก็ บอกว่าจะมาหาปู่ก็เลยมา
อืมได้มาจากยังไงจาก
เสี่ยงโชค
นั่นแหละเสี่ยงโชคเนี่ยก่อนจะเสี่ยงโชคเนี่ยมัน เลขเนี่ยมันได้ยังไง มันลอยมาหรือว่ามันอะไรมัน
<laughs> ซื้อตัวไหนก็ถูกอะ <laughs> ซื้อตัวไหนก็จะถูกอะไม่ไม่ไม่เห็น
อ่าฮะ
แต่อธิษฐานขอให้ให้ได้
อ๋อ
ค่ะอธิษฐานขอให้ได้ก็ได้
อ่า
อืมก็เวลาได้งั้นก็ขอบคุณปู่นะขอบคุณเทวดาที่รักษา
อืม
อย่างเงี้ยให้โชคให้ลาภเดี๋ยวลูกจะไปหาปู่นะก็เลยอ่ะเราได้หลายงวดแล้วเรา
อืม
เราต้องไปละตามคำมั่นสัญญา
เออ
<laughs> ตามสัจจวาจาที่เราตั้งไว้ไงคะ
อืม
ว่าเราจะต้องมาหาปู่
ว้าว
เราก็มาหาปู่
อืม
ตะกี้นั่งสมาธิยังน้ำตาไหลเลย
อ่าฮะ
ค่ะ
เอ่อเศรษฐีชื่ออะไรนะ
รถสุคนค่ะ
เศรษฐีรถสุคนมาจากที่ไหนนะครับ
สมุทรปราการบางพลีใหญ่
อ๋อ
ใกล้วัดหลวงพ่อโต
อืม
หลายงวดติดเลย
ครับ
ไม่ได้หลักพันนะหลักหมื่นขึ้น
ว้าว
อืมหลักหมื่นขึ้นหลายหมื่น
อืม มามาถึงที่เนี่ยน่าจะได้หลักแสนหรือหลักล้าน
<laughs> น่าจะ
<laughs> อ่ะจริงๆเพราะว่าปู่ท่าน
ใช่ค่ะ
ท่านให้ขนาดออนไลน์ท่านให้ขนาดเนี้ยคนมา
เพราะว่า เราขอได้แล้วอ้าวก็ยังไม่มาใช่ไหม พอไม่มีเงินอีกก็ขออีก
ให้ขนาดออนไลน์ท่านให้ขนาดเนี้ยคนมา
เพราะว่า เราขอได้แล้วอ้าวก็ยังไม่มาใช่ไหม พอไม่มีเงินอีกก็ขออีกก็มาอีก อ่าเราเราทีนี้เรารู้สึกละอายแก่ใจอ่ะ <laughs> เราต้องมาแล้ว เพราะว่าได้ได้บ่อยอ่ะปู่บอกว่า ปู่นะว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เอ้าไปเลย
อ่า อืม
ก็มาเลย ก็
ได้โอ้โห
เหมาแท็กซี่มาเลย <laughs> ไม่มีใครพามา <laughs> เหมาแท็กซี่มาเลย ก็ขอบคุณคุณหนึ่งเกตกนกเขาหาแท็กซี่ให้
อ่า เอา
โทรบอกเขาว่า เออไปไหมอยากไปหาปู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
เออมีทำไมไม่เอาแท็กซี่เหมาหมายมาก็
อืม
เขาก็ ให้หมอหมายรับมา
เอา สาธุ
ค่ะก็รู้จักกันเป็นกัลยาณมิตรกัน
เนี่ย ซื้อตัวไหนก็ถูก
ซื้อตัวไหนก็ถูก <laughs> บางทีก็ให้ฝันเนี่ยก่อนที่จะมานี่ก็ เหมือนกับฝันว่าไปเก็บแอปเปิลลูกหนึ่งใช่ไหมในวัดแล้วก็แฟนนะก็ขับรถวนไปวนมาทะเบียนเลขเจ็ดศูนย์หก ก็ซื้อศูนย์หกไปตัวละสามร้อยก็ได้
ว้าว
<laughs>
โอ้โห
ก่อนจะมาเนี่ยก็เลยไม่ได้แล้วต้องมา
อืม
ค่ะ ไม่ได้เห็นตัวเลขนะ
อ่าโมทนาสาธุนะ
สาธุค่ะ
เศรษฐีรถสุคนนะ
ค่ะ
อ่าใครความปังบังเกิดนะ ลูกหลานนะณตอนนี้นะ ได้อธิษฐาน สาธุปังปังขอให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภนะ สำเร็จสมปรารถนา